สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ คลิปนี้นะครับก็มารอใส่บาตรกันนะครับ ในเช้าของ วันนี้นะครับนะครับ ผม ก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็มาใส่บาตรกันในตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอใส่บาตรกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ นะครับ
สีแมทแดงไฟลอยมาเลยแดงจะเสาจะรอจ้องเท่ากับสีสมไฟลอย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ
แล้วก็ใส่ทางปูผ่องก็ได้ ปูผ่อง แล้วครูกี่องค์
นะครับ พระก็มาแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ
โอเค ค่ะ ไปเอาขนมปังมาด้วย
นะตอนนี้นะครับก็กำลังรอพระ มาอยู่นะครับ ในขณะนี้นี่นะครับ พระก็มาแล้วนะครับ
ยายมีกระเพาะปลานะวันนี้ ยายลองมีกระเพาะปลานะ วันนี้เป็นวันดีสามัคคีคุณเลเตอร์เก้าใช่
กางเกง
เก้าอี้เจ้าคือสีชมพู
อ้าวก็เพื่อมาดามไงมาดามชอบไปนี่เหรอม่วงม่วงชมพูเนี่ย
ใช่
ถูกป่ะ
นี่นะครับ พระก็กำลังมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวไปใส่ พ่อจะใส่น้ำปูผ่อง
อ๋อก็จะใส่น้ำปูผ่อง
แล้วค่อยใส่น้ำปูผ่องค่อยจะไปชิมเอาจะมาที่ ไปต้นฮักกันไปทางไหน มาแล้วเด้อมาแล้ว
นี่นะครับ
พระมาแล้วเด้อ มาแล้วนะคะ
พระก็มาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
แต่แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวดาราจะใส่ ดาราไปเกลือพี่ดม มื้อนี้ดาราไม่ได้ไปเกลือพี่ดมมื้อนี้นะ ไปอยู่บ่
นะครับ ตอนนี้ก็พระก็มาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
โอ้ยขาตั้งแล่นมาแต่ไกลไปได้นอบ่ขึ้นนอ
นะครับ
ว่ามันหา ติดต่อทั้งเทือก็มีหกเด้อ
นี่นะครับ พระมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ ก็กำลังรอใส่บาตรกันอยู่เลยนะครับ ในขณะนี้ นะครับนี่นะครับ พระก็มาโปรด เกือบถึงหน้าบ้านลุงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ ก็มาใส่บาตรกันนะครับ
ไปลองทีเดียวเลย ไปเก้ารถที่มีพร้อมเลยกระตาเรา ต้องเอาไปเสี่ยงเลยไปแล้วเมื่อบ้าน
แนวนั่นแหละ คนแม่
นะครับ พระก็มาห้ารูปนะครับ ได้ครับได้ครับ นี่นะครับก็ ใส่บาตรกันอยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับนี่นะครับ ปู่พองแล้วก็ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็กำลังใส่บาตรณขณะนี้นะครับ นี่นะครับ ปู่พองก็ใส่บาตรด้วยนะครับ แล้วพอฟื้นก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ
เต็มเลย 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 เต็มเลยเต็มเลย อาหารวันนี้เต็มเลย
ขณะนี้ทีมงานของชามาดีพีทนะครับ ก็ร่วมกันใส่บาตรในตอนเช้าด้วยนะครับ
มาแล้วนิกกี้เจ้าของแท้เลยตอนนี้นะถึงเวลา ถึงเวลาออกมาแล้วนิกกี้
รถมานะจ๊ะ
ระวังระวังก้อนหินนะครับพระคุณเจ้าระวังก้อนหินนะครับ
รถมาจ้ะ
ระวังรถนะครับ
รถรถนะครับรถนะครับ
อ๋อจะให้พร
นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ
อ๋อมีหยาดน้ำไหมเหรอไม่มีเนาะ
ให้หยาดน้ำก่อนนะคะจะให้พรให้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง
เป็นการให้พรครั้งแรกของกกอก
นี่นะเนี่ยก็ มีการให้พรนะครับ ครั้งแรกนะครับ
ไปดำนา
อย่า ชนอย่า ยืนบนถนนครับเดี๋ยวเป็นประเด็นครับ ผมไม่ได้ยืนบนถนนนะครับ
ได้นิมนต์พระท่านให้พรนะคะ ใจนะคะ ยกมาเลยก็ได้ลูก
นี่ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในตอน
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ฉลองออฟฟิศใหม่เลยนะคะ
นี่เป็นการฉลองออฟฟิศนะครับของ
สวยมากเลยนะคะ เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ
ชามาดิพีทนะครับเนี่ย
วันนี้เป็นวันทำบุญง่ายๆนะคะ ง่ายๆแล้วก็ เรียบง่ายแต่ว่า เรียนว่าตั้งใจมากตั้งใจมากที่จะ
เอ้ยขยับนิดนึงเลยจ้ะ
ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้มัน สภาพว่าหลายอย่างมันมีเนาะก็ พระเราก็ใช้ วิธีการธรรมชาติของเราคือปกติท่านก็มาโปรด มาโปรดพวกเราอยู่แล้วทุกวันเราก็ ถือโอกาสมาใส่บาตรท่านโดยไม่ได้นิมนต์เป็นการส่วนตัวนะคะเพื่อกติกาสังคมแล้วก็เพื่อความเหมาะสมนะคะก็ช็อปนี้ก็ ตั้งใจทำให้นะคะตั้งใจทำให้ ตั้งใจทำให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราเราจะทานข้าวกันก่อนนะ ลำก่อนอ่ะพี่อ้อ ไปลำก่อนเอาเอาผลไม้พี่นัทต้องช่วยจับละ
นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาน้ำมา
subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ
เอาไปนู่นเลย ผลไม้อยู่ในรถพี่อ้อเอาไปนู่นเลยลูก
แล้วก็
เอาผ้าไปเอาค่ะ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืม
เดี๋ยวอ่าจะมีต้นอ้อกับต้นกล้วย
ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ถวายนะคะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เอาเขาไปแหกหมานให้ โอเคนะครับ
แล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ